หนาวง่าย มือเท้าเย็น มีสาเหตุมาจากอะไร และมีวิธีแก้อย่างไร เอินเวย์มีคำตอบค่ะ ในทางการแพทย์จีน อาการหนาวง่าย เกิดจากภาวะไตอ่อนแอ ซึ่งไตทำหน้าที่ควบคุมการทำงานและควบคุมสมดุลของร่างกาย ควบคุมสมดุลหยินและหยาง หากไตอ่อนแอลง จะส่งผลให้พลังหยางที่เปรียบเสมือนความร้อนนั้นลดลง ส่งผลให้การผลักดันเลือดและลมปราณไปเลี้ยงบริเวณปลายมือปลายเท้าไม่เพียงพอ จึงเกิดอาการหนาวง่าย มือเท้าเย็นนั่นเองค่ะ และนอกจากมือเท้าเย็นแล้ว คนกลุ่มนี้มักมีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น ปัสสาวะบ่อย ปวดหลัง ปวดเอว ปวดเมื่อยตามร่างกาย ผมร่วง วัยทองก่อนวัย ใบหน้าและใต้ตาหมองคล้ำ ภาวะพลังหยางพร่อง ไตอ่อนแอ มักพบได้ในผู้สูงอายุ ผู้ป่วยเรื้อรัง ผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอ ผู้ที่อยู่ในห้องแอร์นานๆ และผู้ที่ชอบรับประทานอาหารที่มีฤทธิ์เย็นมากเกินไป อาหารที่มีฤทธิ์เย็น เช่น น้ำแข็ง น้ำเย็น ผักสด ปลาดิบ ไอศครีม การแพทย์จีนจึงเน้นการบำรุงไต บำรุงหยาง เพื่อดูแลจากต้นเหตุ และฟื้นฟูโดยองค์รวม บำบัดอาการขี้หนาวมือเท้าเย็น เมื่อไตแข็งแรงขึ้น พลังหยางเพียงพอ อาการขี้หนาว และอาการอื่นๆที่เกิดขึ้นจากภาวะไตอ่อนแอก็จะค่อยๆดีขึ้น ไตในทัศนะการแพทย์จีนเป็นรากฐานชีวิต จะเสื่อมลงตามอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยเสี่ยง อาการต่างๆของไตอ่อนแอมักจะเรื้อรังอย่างช้าๆ จนคุณคุ้นเคย และอาจลืมไปแล้วว่าตอนปกตินั้นร่างกายควรเป็นอย่างไร เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสภาพความสมดุลของไต มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่าพันปี มีทะเบียนยาในเมืองไทยมากว่า 18 ปี บำรุงไต บำบัดสารพัดโรค เป็นหลักทฤษฎีชี้แนะแนวทางการดูแลและรักษาสุขภาพจากรุ่นสู่รุ่น เป็นสมบัติอันล้ำค่าของวงการแพทย์จีน ซึ่งมีมานานนับพันปี รักสุขภาพ ใส่ใจดูแลไตเป็นอันดับแรก นวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399